กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นะครับธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมโดย ห้าคู่ที่เราจะมาติวกันในค่ำคืนนี้นะครับมีดังนี้นะครับเป็นลาซิโอนะครับพบเจนัวนะครับบาเยิร์นมิวนิกพบวอล์ฟบวกนะครับผมบาร์นสลีย์นะครับพบเวสต์บรอมนะซาแลนิตาน่านะครับพบอินเตอร์มิลานและก็คู่สุดท้ายเป็นเซลตาบิโก้นะครับพบเอสปันยอนนะครับผมโดยคู่แรกนะครับ ลาซิโอนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวนะครับคู่นี้เราอยู่ในศึกเซเรียอานะครับคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับคืนวันศุกร์เวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะฮะก็เป็นทางเจ้าบ้านนะครับลาซิโอนะทีมจากอันดับเก้านะครับ top ของตารางนะครับผมมี ยี่สิบห้า แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวนะทีมจากโซนตกชั้นนะครับอยู่อันดับ สิบแปด มี สิบ แต้มนะครับโดย สิบ นัดล่าสุดนะ ที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางลาซิโอนะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าเจนัวนะครับชนะไปทั้งหมด หก ครั้งนะครับเจนัวชนะลาซิโอได้แค่ สอง ครั้งเท่านั้นเองเสมอกัน สอง ครั้งนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านของลาซิโอนะก็เป็นลาซิโอนะครับเก็บชัยชนะในบ้านไป สี่ ประตูต่อ สาม เมื่อกลางปีที่ผ่านมานี่เองนะครับเดี๋ยวเรามาดู สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบ นัดล่าสุดของลาซิโอก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับชนะ สาม แพ้ สาม เสมอ สี่ นะครับนัดล่าสุด สะดุดนิดนึงนะครับบุกไปเยือนซัสโซโลนะครับแพ้ให้ซัสโซโลไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของเกมรับของลาซิโอนั้นก็ค่อนข้าง ลำบากลำบนอยู่พอสมควรนะสำหรับฤดูกาลนี้นะ สะดุดนิดนึงนะครับแพ้ให้ยูเวนตุส สอง ประตูต่อศูนย์นะครับนอกจากนั้นก็ ชนะซาแลนิตาน่านะครับ สามศูนย์ นะแล้วก็สองนัดล่าสุดยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสำหรับลาซิโอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเจนัวนะครับเจนัวถือว่าลำบากนะครับในฤดูกาลนี้นะโดยแพ้ไปถึงห้าครั้งนะครับเก็บชัยชนะได้แค่ครั้งเดียวสี่เสมอสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดเป็นนัดที่ชนะนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่านะครับทีมจากท้ายตารางนะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนอกจากนั้นก็เก็บชัยชนะไม่ได้อีกเลยนะครับสำหรับทางเจนัวนะในเกมเยือนของเจนัวนั้น มีแต้มแค่ สองแต้มเท่านั้นเองจากออกไปเยือนห้าครั้งนะครับสองครั้งล่าสุดนี้ ไม่ชนะเลยนะครับสำหรับเจนัวนะก็ถือว่าลำบากเหมือนกันสำหรับเกมเยือนของเจนัวนะครับ นัดนี้ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้ลาซิโอนะเจ้าบ้านนะครับที่ช่วงหลังมาฟอร์มดู drop ลงไปหน่อยๆนะครับชนะได้เพียงแค่นัดเดียวจากห้านัดล่าสุดนะครับและสองนัดล่าสุดก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยสำหรับทางลาซิโอนะโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวนะครับทีมจากท้ายตารางที่ตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้นนะครับโดยทีมเยือนเองก็ถือว่าฟอร์มก็ย่ำแย่สุดๆเหมือนกันนะครับในลีกสิบเจ็ดนัดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในลีกก็ไม่ชนะใครเลยมาเก้านัดติดแล้วนะครับสำหรับทาง เจนัวนะครับถือว่าย่ำแย่มากๆสำหรับเจนัวในฤดูกาลนี้นะด้านนี้ ถ้าถ้าดูจากสถิติของเจนัวแล้วเจ้าบ้านน่าจะลาซิโอน่าจะดูทรงดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแม้ว่าในบ้านเองจะไม่ชนะใครเลยในสามนัดล่าสุดนะและทางเจโนเองเนี่ยเกมเยือนห้านัดล่าสุดเนี่ยก็ไม่ชนะใครเลยเหมือนกันนะครับแต่หากมองย้อนกลับไปดูสถิติการพบกันสี่ครั้งล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นทางลาซิโอนะที่เก็บชัยชนะเหนือกว่าเจนัวสี่นัดรวดนะครับในเกมที่เจอกันของทั้งสองทีมนะและคาดว่านัดนี้เจ้าบ้านลาซิโอนะจะเพิ่มสถิติชนะเจนัวจากการพบกันเป็นห้าครั้งนะครับแล้วก็เก็บสามแต้มขยับขึ้นไปอยู่โซนด้านบนของตารางคะแนนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่ของลาซิโอกับเจนัวน่าจะเป็นทางลาซิโอนะที่ชนะไปในนัดนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับออยู่ในศึกบุนเดสลีกานะครับผมเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเปิดอลิอันซ์อารีนานะครับผมอ่าวูฟบวกนะครับคู่นี้เตะกันขึ้นไปดึกอีกนิดนึงนะฮะตีสองครึ่งคืนวันศุกร์เวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดนะฮะก็ไปทางบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงนะครับมีสี่สิบแต้มนะครับผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟบวกทีมจากอันดับที่สิบเอ็ดนะมียี่สิบแต้มแต้มห่างกันยี่สิบแต้มนะครับโดยสิบนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับเก็บชัยชนะไปได้เก้าครั้งนะครับ ไม่แพ้ให้วูฟบวกเลยสักครั้งนะครับเสมอกันครั้งหนึ่งนะครับเท่านั้นเองเมื่อปีสองพันสิบเจ็ดนะครับนัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกนะครับบุกไปเยือนวูฟบวกเมื่อช่วงต้นปีนะครับก็ไปอัดวูฟบวกครับสามประตูต่อสองเก็บชัยชนะกลับบ้านไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกดูดีมากๆนะครับสะดุดแพ้ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผมโดยแพ้เอาส์บวกสะดุดแพ้แปลกๆนะฮะตอนนั้นชนะหมดเลยนะครับผมโดยนัดล่าสุดบุกไปเยือนนะครับสตุตการ์ดครับยำสตุตการ์ดห้าประตูต่อศูนย์โหดร้ายมากๆสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนเกมในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็ไม่ต้อง สืบสาวราวเรื่องอะไรมากกันนะครับก็ ชนะไปทุกครั้งนะครับสำหรับห้าครั้งที่บาเยิร์นเล่นในบ้านก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับบาเยิร์นนะก็ลำบากแล้วล่ะสำหรับวูฟบวกในนัดนี้นะครับ ทางทีมเยือนนะครับวูฟบวกสิบนัดล่าสุดโอ้ยแพ้ไปเจ็ดครั้งนะครับชนะไปได้แค่สองครั้งเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของโคโลนนะครับแพ้ให้โคโลนในบ้านไปสามประตูต่อสองนะในส่วนเกมเยือนของวูฟบวกนั้น สามครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนยัง เก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับเก็บแต้มกลับบ้านไปได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าย่ำแย่นะครับหากต้องมาเจอกับ บาเยิร์นมิวนิกที่ฤดูกาลนี้โหดมากๆนะครับก็ขอเอาใจช่วยวูฟบวกละกันนะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านนะบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ที่รั้งตำแหน่งจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกานะครับพร้อมพ่วงมากับไอสถิติหกนัดติดนะครับยังชนะหกนัดติดแล้วนะครับจะเปิดอาริอันซ์อารีนานะครับรับการมาเยือนของวูฟบวกนะที่ฤดูกาลนี้ฟอร์มดูย่ำแย่กว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่วูฟบวกอาจบที่อันดับสี่นะ ฤดูกาลนี้มาโอ้แย่มากๆนะครับ โดยนะตอนนี้นะวูฟบวกแพ้หกนัดติดแล้วนะครับ <laughs> สกอร์ส่วนทาง ส่วนทางกับเจ้าบ้านแบบคนละขั้วเลยนะครับผมนัดนี้มองยังไงชัยชนะก็ต้องตกไปเป็นของบาเยิร์นอยู่แล้วนะครับทั้งจากสถิติโดยรวมของทีมเองนะครับที่บาเยิร์นที่แบบว่า ฟอร์มดีแบบเอ่อไม่เห็นฝุ่นเลยถ้าเทียบกันนะนะแล้วก็จากสถิติการพบกันนะครับสิบนัดล่าสุดเจ้าบ้านก็ยังไม่แพ้เลยพร้อมเก็บชัยชนะไปได้ถึง เก้า ครั้งนะครับและแม้ว่านัดนี้ทางเจ้าบ้านจะขาดตัวหลักอย่างโจชัวคิมมิชนะครับลีออนโกเรสกาก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในเกมที่เจอกับวูฟบวกครับก็สบายๆสำหรับบาเยิร์นในนัดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับคู่ต่อมาอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นบาร์นสลีย์นะครับเปิดโอ๊กเวลสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของเวสต์บรอมนะครับคู่นี้เตะกันดึกไปอีกนิดหน่อยนะครับเป็นตีสองสี่สิบห้านะครับเวลาบ้านเรานะครับผม ขออัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางบาร์นสลีย์นะครับทีมจากท้ายตารางเลยนะครับ มี สิบสาม แต้มนะครับอยู่อันดับ ยี่สิบสาม น่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมนะครับทีมจากท็อปโฟร์นะอยู่อันดับสามมี สี่สิบ แต้มแต้มห่างกันไป ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับโดยทั้งสองนะครับ สิบครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางเวสต์บรอมนะที่ดูจะ ทรงดีกว่าหน่อยหนึ่งนะชนะบาร์นสลีย์ไปได้สามครั้งนะครับบาร์นลีย์ชนะไปสองครั้งเสมอกันห้าครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดเล่นในบ้านของบาร์นสลีย์เช่นกันนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า นู่นแล้วนะฮะก็เป็นเวสต์บรอมที่บุกมาเสมอนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันคนละแต้มกลับบ้านไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบล่าสุดของบาร์นสลีย์ดูไม่ได้เลยนะครับชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะแพ้เจ็ดเสมอสองนะครับย่ำแย่มากๆสำหรับบาร์นสลีย์ในฤดูกาลนี้นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเพรสตันนอร์ทเอนด์นะครับแพ้ให้เพรสตันนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมในบ้านของ บาร์นสลีย์นั้นห้าครั้งล่าสุดนั้นชนะไปได้แค่ครั้งเดียวตอนเจอดาร์บี้เคาน์ตี้เท่านั้นเองนะครับนอกนั้น ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัตเตอร์ฟิลด์นะครับผมก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างลำบากสำหรับเกมในบ้านของบาร์นสลีย์ในฤดูกาลนี้นะครับมาส่วนส่วนทางทีมเยือนนะครับเวสต์บรอมนะครับที่สถิติดูดี มากๆหากเทียบกับบาร์นสลีย์นะชนะสี่เสมอสามแพ้แค่สามนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดดิ้งนะก็เก็บชนะเรดดิ้งไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของเกมเยือนของเวสต์บรอมนั้น นัดก่อนๆจากห้านัดเนี่ย ก็ถือว่าดูทรงๆนะครับเสมอบ้างแพ้บ้างแต่ก็นัดล่าสุดก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับไปเยือนโคเวนทรีนะชนะไปสองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าไม่ได้ดีมากเท่าไหร่สำหรับเกมเยือนของเวสต์บรอมในห้านัดล่าสุดนะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้บาร์นสลีย์นะเจ้าบ้านที่ อยู่ท้ายตารางนะครับและก็ตอนนี้ฟอร์มเรียกได้ว่าย่ำแย่สุดๆนะครับยังไม่ชนะใครเลยมาหกนัดติดนะครับจะเปิดบ้านพบกับทีมจากท็อปโฟร์นะครับอย่างเวสต์บรอมนะครับที่ตอนนี้กำลังมองหาชัยชนะครั้งที่สามนะครับหลังจากชนะมาสองนัดติดแล้วจากเรดดิ้งแล้วก็โคเวนทรีนะครับโดยหากมองจากสถิติการพบกันทั้งคู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสูสีนะแพ้ชนะสลับกันไปสลับกันมานะครับอ่าแล้วก็สองนัดล่าสุดที่เจอกันก็ต่างกินกันไม่ลงนะเสมอกันทั้งสองครั้งแต่เป็นสถิติเก่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับผม แม้ว่านัดนี้นะครับสถิติเกมเยือนของเวสต์บรอมจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในนัดก่อนๆนะแต่ว่านัดล่าสุดที่ผมบอกไปนะครับเวสต์บรอมคืนฟอร์มนะบุกไปชนะโคเวนทรีสองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าเรียกความมั่นใจในเกมเยือนขึ้นมาให้เวสต์บรอมได้ค่อนข้างพอสมควรนะครับส่วนทางกับทางเจ้าบ้านนะที่สามนัดล่าสุดในบ้านหงอยเลยนะครับเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับผม ในนัดนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นทางทีมเยือนเวสต์บรอมนะที่ฟอร์มในฤดูกาลนี้ถือว่าดีมากๆนะครับและตอนนี้ทางทีมเนี่ยก็กระเสือกกระสนนะเหลือเกินนะครับที่จะเอาสามแต้มเพื่อจะเบียดบอร์นมัธขึ้นไปอยู่อันดับสองของตารางนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมารั้งนะครับความทะเยอทะยานของเวสต์บรอมในนัดนี้ได้นะคาดว่าน่าจะจบที่เวสต์บรอมเก็บชัยชนะไปเหนือบาร์นสลีย์นะครับสำหรับคู่นี้ก็ประมาณนี้นะครับคู่ต่อมานะครับ ย้ายไปอยู่ในศึกเซเรียอาอีกครั้งนะครับเป็นซาแลนิตาน่านะครับจะเปิดสเตดิโออาริชีนะครับรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้เตะกันตีสองสี่สิบห้าเท่ากับคู่ของเวสต์บรอมกับบาร์นสลีย์นะ เดี๋ยวขออัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักนิดนะครับคู่นี้อ่า เป็นการพบกันระหว่างขั้วเหนือและขั้วใต้นะครับเป็นซาแลนิตาน่านะครับเจ้าบ้าน ทีมท้ายตารางอันดับยี่สิบนะครับมีแปดแต้มจะเปิดบ้านรับอินเตอร์มิลานนะจ่าฝูงนะครับมีสี่สิบแต้มแต้มห่างกันสามสิบสองแต้มนะครับ ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาเลยสักครั้งนะครับจากสถิตินะครับก็เป็นครั้งแรกที่เจอกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู สิบนัดล่าสุดของทางซาแลนิตาน่านะครับสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านแพ้ไปแปดครับโอ้ยเรียกว่าย่ำแย่นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเจนัวนะครับก็โดนเจนัวอัดกลับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ให้เจนัวไปนะครับเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี่เองนะครับผมส่วนเกมในบ้านของซาแลนิตาน่านั้น แพ้รวดเลยนะครับจากสี่นัดสี่นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับ ไม่มีสักแต้มเลยนะครับพร้อมกับทำประตูได้แค่สองประตูเท่านั้นเองก็ถือว่าลำบากแล้วล่ะสำหรับซาแลนิตาน่าในนัดนี้นะครับก็ภาวนาให้ทางอินเตอร์มิลานนะครับยิงน้อยๆละกันนะครับส่วนสิบนัดล่าสุดของทีมเยือนอินเตอร์มิลานดูดีมากๆกับชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งสถิติสวนกันเลยนะ นัดล่าสุดอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของกายารีนะครับก็อัดกายารีแบบยับยับไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็ไม่ไว้กันเลยนะครับส่วนเกมเยือนของอินเตอร์มิลานนั้น สะดุดในนัดล่าสุดที่ไปเยือนเท่านั้นเองที่ไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับแพ้ให้เรอัลมาดริดสองประตูต่อศูนย์นอกนั้น ก็ไม่แพ้เลยพร้อมกับสามชัยชนะในเกมเยือนนะครับก็ถือว่าดูดีมากๆใน part ของเกมเยือนของอินเตอร์มิลานนะภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านนะครับซาเลนิตาน่านะครับที่ตอนนี้รั้งอันดับบนของตารางมีเพียงแปดแต้มนะจะเปิดบ้านนะครับพบกับจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานเป็นครั้งแรกนะครับโอ้โหครั้งแรกก็เจอเซอร์ไพรส์เลยนะครับที่เจอกันนะครับเจอกับอินเตอร์มิลานที่ตอนนี้ฟอร์มดุมากๆนะครับโดยทีมเยือนนั้นตอนนี้ผมบอกไปอย่างข้างต้นนะครับฟอร์มดีมากๆนะครับ สิบนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้แค่เรอัลมาดริดแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับนั่นถือว่าอินเตอร์มิลานพร้อมมากด้วยนะครับขาดแค่กอริอาเท่านั้นเองที่เจ็บในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับก็ถือว่าจะสามารถสวิชใครลงก็ได้ในนัดนี้นะครับส่วนทางกันนะครับกับทางเจ้าบ้านนะนอกจากฟอร์มที่ย่ำแย่นะครับแปดนัดล่าสุดเนี่ยเก็บไปเพียงหนึ่งแต้มกับหนึ่งประตูเท่านั้นเองโอ้โหเลวร้ายมากนะครับ แล้วก็มาเจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกครับตัวผู้เล่นขาดเยอะครับทั้งนาเดียซอเอตตานะครับสเตฟานสตรันเบิร์กครับมามามาดูกุลีบาลีและมาเตโอรุเจริที่เจ็บนะผมไม่เหลือใครเลยนะครับนัดนี้สำหรับทางเอ่อซาแลนิตาน่านะครับจบเกมนัดนี้นะครับอินเตอร์มิลานน่าจะสร้างความทรงจำอันแสนเจ็บปวดกับทางเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับอินเตอร์มิลานได้เปรียบเห็นๆนะเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นเซลตาบิโก้นะจะเปิดบ้านรับการเยือนของเอสปันยอนนะครับคู่นี้เตะดึกสุดเลยตีสามคืนวันศุกร์เวลาบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นทาง เซลตาบิโก้นะครับทีมจากอันดับสิบสี่นะมีสิบเจ็ดแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเอสปันยอนทีมอันดับเก้านะมียี่สิบสามแต้มแต้มของก็ห่างกันพอควรนะครับของทั้งคู่นะ โดยสิบนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางออก เซลตาบิโก้นะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าเอสปันยอนอยู่หน่อยหนึ่งนะนัดเดียวนะครับชนะไปสองครั้งนะครับเอสปันยอนชนะไปครั้งหนึ่งนะครับผมเสมอกันเจ็ดครั้งก็ถือว่าค่อนข้างสูสีเลยสำหรับคู่นี้นะครับในนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านเอสปันยอนนะเป็นเซลตาบิโก้บุกมาแบ่งแต้มไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับสิบนัดล่าสุดของเซลตาบิโก้นั้น <coughs> ก็ถือว่า กลางๆค่อนไปทางดีนะครับก็ชนะสามหนักเสมอนะเสมอห้าแพ้แค่สองเท่านั้นเองนะครับ โดยนัดล่าสุดเซลตาบิโก้บุกไปเยือนอันเดอร์เอ่ออันเดอร์ราซีเอฟนะครับ เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนเกมเยือนของทางเซลตาบิโก้นั้น ก็อ่าก็กลางๆนะครับแพ้สองเสมอสองนะจริงๆก็ไม่ไม่ได้แย่มากก็ยังมีพอพอเก็บแต้มในบ้านได้อยู่สองครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนบ้างนะเอสปันยอนในฤดูกาลนี้นะสิบนัดล่าสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามหากเทียบกับบีโก้ก็ถือว่าดูดีกว่าบีโก้พอสมควรอยู่นะครับในทาง ล่าสุดเอสปันยอนบุกไปเยือน ซีดีคริสโตแอตเลติโกนะครับก็เก็บชัยชนะสองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าเสริมความมั่นใจให้เอสปันยอนได้พอสมควรในเกมเยือนนะครับในภาพรวมเกมเยือนของเอสปันยอนนั้น ก็ถือว่าค่อนข้างกระท่อนกระแท่นนะครับชนะไปสองครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกับ ซีดีคริสโตแอตเลติโกแล้วก็เจอกับ คูเดโยเท่านั้นเองที่เหลือก็แพ้บ้างชนะเออเสมอบ้างสลับสลับกันไปก็ถือว่า ลุ่มๆดอนๆพอสมควรนะในเกมเยือนของเอสปันยอนก็ไม่ต่างจากเกมรับของเซลตาบิโกเท่าไหร่นะครับทั้งคู่นะก็ถือว่าสูสีกันครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะที่ฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับสิบนัดล่าสุดชนะไปได้แค่สามนัดเท่านั้นเองจะเปิดบ้านรับการเยือนของเอสปันยอนนะครับที่ฟอร์มหากเทียบกับเจ้าบ้านแล้วก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับสิบนัดล่าสุดชนะไปได้ห้าครั้งนะครับหาก ทางเจ้าบ้านนะครับหากมองที่เกมในลีกครับสิบครั้งล่าสุดยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับและล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านพ่ายกับทางบาเลนเซียนะ ส่วนทางทีมเยือนเองนะครับก็ไม่ได้ดีเด่ไปกว่ากันนะครับแม้ว่าสถิติสิบล่าสุดจะชนะไปถึง ห้า ครั้งนะครับแต่ถ้ามองลึกลงไปนิดนึงนะครับเกมในลีกที่ออกไปเยือนนะเอาแค่เกมในลีกที่ออกไปเยือนเอสปันยอลยังไม่เคยเก็บชนะชัยชนะไปได้เลยสักครั้งนะครับอีกทั้งจากสถิติการพบกันนะครับแม้ว่าเอสปันยอลจะดีดูดีดูดีกว่าหน่อยหนึ่งนิดเดียวนะครับนัดนี้ ขาดแผงหลังนะทางเอสปันยอลนะอย่างดาบิดโลเปสแล้วก็ออสการ์ ออสการ์กิลนะทำให้นัดนี้ค่อนข้างจะถือว่าสูสีนะครับคาดว่าด้วยฟอร์มนะครับที่อยู่ในช่วงขาลงของทั้งสองทีมนะบวกกับตัวผู้เล่นที่ขาดไปของทางเอสปันยอลนะครับว่านัดนี้น่าจะจบที่เสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับสำหรับคู่ของเซลตาบิโก้แล้วก็เอสปันยอลนะ และนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุขแล้วก็
ชี้
ขอให้ ลงทุนกันอย่างมีสตินะครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วก็ต้องขอตัวลา